ช่อง Non Stop Travel สวัสดีครับ
ได้เอก
วันนี้เราจะพาทุกคนไปเดินเล่นแล้วก็ไปดูหนัง
โอ้ ยมอไซค์
ที่เมเจอร์รัชโยธินนะครับ
เกือบโดนเบียด
เดี๋ยวไปดูว่าวันนี้ผมจะได้กินอะไรแล้วก็ไปดูหนังเรื่องอะไรนะครับติดตามในคลิปนะครับ
เขาคงอยากเห็นเราล้างมั้ง
ที่เมเจอร์รัชโยธินนี่นะครับ เป็นโรงหนังโรงแรก ๆ เลยนะครับ ที่ในกรุงเทพที่ถือว่าใหญ่แล้วก็ทันสมัยมาก ๆ เลยครับ ปัจจุบันก็ยังถือว่าเป็นโรงหนังชั้นนำของฝั่งรัชโยธินอยู่นะครับ
รัชโยธิน
ผมก็ไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่นะครับ
ถึงนี่เลย
นานๆมาสักทีหนึ่ง นี่ปกติผมจะดูอยู่แถวแถวรังสิตบ้างแถวแฟชั่นไอแลนด์บ้างนะครับ ถ้าจะเข้ามาโซนในเมืองนี่รถมันติดก็เลยไม่ค่อยได้เข้ามา
ก็ได้นะ
คันนี้ยิงใหญ่
แต่วันนี้พอดี
นี่ก็ได้
ว่าจะมาดูโรง IMAX ซะหน่อย
เนี่ย
ข้าง BM เอ้ย
นะครับ
จริงเหรอ
เข้ามาถึงก็รับบัตรจอดรถนะครับ
ข้างเบนซ์
เดี๋ยวนี้ก็เป็นเครื่อง
ไม่มี
ไอ้เครื่องกดเนี่ยไอ้เครื่องเซ็นเซอร์มือเนี่ยรับบัตรจอดรถแล้วนะครับ แทบจะไม่ได้ใช้คนละ แล้วก็ลองวนหาด้านล่าง
ถ่าย
เขามาถ่ายนี่
ก็ ไม่มีนะครับ แล้วก็เลยขึ้นมาด้านบนเป็นอาคารที่อยู่ตรงวิลล่ามาร์เก็ต
เดินอะไรเต็มหรอ
วนขึ้นไปนะครับวนไปเรื่อยๆ
มีบ้างไหม
เหมือนจะมีไม่มี
จนมาถึงชั้น 4 นะครับ
ลองไปดู
วันนี้เราจอดที่ชั้น
มีไหม มี
เพราะ
4
ไหมเสาส้ม
ว่ามันมีคันออกมาอยู่
เราได้ที่จอดก็ถอยเข้าเลยนะครับ
เสา เดี๋ยวขอที
มาถึงแล้วนะครับเมเจอร์รัชโยธิน เราไม่ลงลิฟต์แต่เราจะลงบันไดโอ้แต่ว่าเขามีลูกกรง แบบนี้เลยเนาะ
เอากันคนโดด
กันคนโดดเพราะว่าที่นี่ข่าวโดดเยอะ
อะ
ข่าวโดดหลายรอบอันนี้ถึงทางเชื่อมแล้ว ทางเชื่อมอยู่ที่ชั้น3นะครับ ตรงนี้ก็เราตรงนี้ไม่กันต้องกันตรงนี้ด้วยนะ <laughs> ไปครับ
พอมาถึงโซนนี้ก็จะเชื่อมกับอาคารอเวนิวของเมเจอร์นะครับ วันที่ผมมานี่เป็นวันพุธ
จะไปเดินตลาดนัดต่อ
วันพุธเนี่ยปกติ
เดินตลาดนัด
ถ้าทุกโรงหนังเนี่ยเขาจะมี ลดราคากันนะครับ คนก็จะเยอะหน่อยหนึ่ง แต่ว่าของผมใช้เป็นบัตร M Pass นะครับ
เมเจอร์นะครับก็จะมีเป็น
ก็จ่ายเป็นรายเดือน
ช้างนี่ช้าง
ตรงเมเจอร์นะครับเขาก็จะมีเป็น ตึกช้าง
นี้ก็จะเป็น
ใกล้ๆกัน แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นออฟฟิศของสำนักงาน
ของ SCB ธนาคาร
SCB นะครับ ธนาคารไทยพาณิชย์
ที่ไม่เอาตัวขาวอะตัวเนี้ยมันจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้น
ผมก็เดินลงมาเรื่อยๆที่ชั้น 2 เพื่อที่จะให้ไปเชื่อมกับอาคารของโรงหนังนะครับบังเอิญมาวันนี้เจอตลาดนัดด้วยนะครับ
มีตลาด
ไม่แน่ใจว่าเขามีวันไหนบ้าง ก็ของก็น่ากินดีครับ แต่ว่าผมไม่ได้เดินลงไปเพราะว่าหนังรอบหนังก็ใกล้จะฉายแล้ว
มาแล้ว
ก็เลยต้องเดี๋ยว
อยู่ไหนอยู่นี่
ไปที่โรงหนังก่อน นี่ครับ แล้วก็เดินมาเลยนะครับ เดินทางเชื่อมมาจนถึงอาคารของโรงหนังนะครับ
รอก่อน
ถามว่าก็ไกลพอสมควรนะครับ
รอสิ
จากอาคารจอดรถมาถึงอาคารโรงหนัง
เอานั่นไหนไอแม็ก
ช่วงนี้นะครับก็มีหนังน่าดูหลายเรื่องนะครับผมก็ดูไปแล้วเรื่อง2เรื่องนะครับ
ฮะ ทำไมเยอะจังอะ
นี่ครับตอนแรกตั้งใจจะมาดูเป็นดาบพิฆาตอสูรโรง
นี่ไหม
IMAX เพราะว่าของเมเจอร์รัชโยธินนี่เขาก็จอใหญ่แล้วก็เสียงกระหึ่ม
นี่ก็ได้
แต่ว่าผมจะไม่ค่อยชอบนั่งติดกับคนอื่นนะครับ
เฮ้ย
แล้วถ้าดูโรง IMAX ถ้าไม่ได้นั่งตรง center เนี่ย
กินยา
สายตาผมเคยดูรอบหนึ่ง
M
มันภาพมันจะเพี้ยนๆหน่อยอะครับ
เฮ้ยสองที่500กว่าบาท แต่ถ้าเราใช้อันนี้เรามี
ก็
M Pass
ไหนๆก็มาแล้วก็เลยตัดสินใจข้างก็ได้แต่ว่าก็
มันไม่รวมหรือเปล่า
ไม่เพิ่มเหรอ
พอเห็นราคาก็ ต้องจ่ายนะครับ
อ้าว
เป็น580 บาท2คนอันนี้คือวันพุธนะครับ เราก็เลยเปลี่ยนใจนะครับไปใช้บัตร
กดทำไม
M Pass แทน เพื่อจะดูฟรีแล้วก็ ไม่ต้องจ่ายตังค์นะครับเพราะว่าเราจ่ายเป็นรายเดือนกันอยู่แล้วนะครับ ก็ได้เป็นโรง GLS นะครับเป็นโรงหนัง2ชั้นแล้วก็
มันออกมาแล้วอะ แต่ว่ามันตัดเป็นใบๆ
รอบนี้ได้รอบ สองทุ่มสิบ
GLS
เป็น Soundtrack เสียงญี่ปุ่น นะครับ ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาหนังฉายนะครับจริงๆผมจะ
จะกินอะไรอ่ะเฮ้ยมีชาอะไรมาใหม่อ่ะ
ไม่ได้เข้าตอนสองทุ่มสิบนะครับเพราะว่าผมไม่ชอบดูไตเติ้ลนะครับ
ทีลีฟ
ก็จะเข้าช่วงใกล้ๆหนังฉายหลังจากที่เพลงขึ้นไปแล้วก็ถึงจะเดินเข้าก็เดี๋ยวลองมาแวะหาอะไรกินกันก่อนนะครับเพราะว่าเราขับรถกันมายังไม่ได้ทานอะไรกันเลยมาเจอนี่ครับ
ทีลีฟ
ChestersGrill ตอนนี้ ChestersGrill ที่เมเจอร์รัชโยธินนี่เขาย้ายมาอยู่ทางโซนใกล้กับด้านหน้าใกล้ประตูด้านหน้าแล้วนะครับก่อนหน้านี้เขาจะอยู่ด้านในของ ตัวเมเจอร์อยู่ชั้นล่างครับ
ฮะ
เมนูวันนี้นะครับเราก็สั่งเป็นไก่เกาหลีกับเป็นข้าวยำไก่แซ่บแล้วก็ที่สำคัญของ ChestersGrill ที่อยากมากินก็คือพริกน้ำปลาของเขานะครับอยากมากินพริกน้ำปลาก็เลยเอา ChestersGrill แล้วก็ไก่ย่างจะมากินไก่ย่างเพื่อที่จะ ไม่อ้วนนะครับช่วงเย็นแต่ได้ไก่ทอดมาก็ไม่เป็นไรครับกินไปแล้วแล้วก็มาเดินเล่นดูนิดหน่อยนะครับเสื้อผ้า
จะกินขนมไหม โอ้โคมไฟ
แล้วก็เลยใกล้ถึงเวลาดูหนังแล้วนะครับขึ้นมาที่ชั้น3พอขึ้นมาถึงแล้วก็มาซื้อน้ำสักขวดนะครับเวลาดูหนังต้องมีน้ำดื่มสักขวดหนึ่งบางทีคอแห้งนะครับโรงหนังอากาศคอแห้งก็ต้องซื้อน้ำสักขวดหนึ่งโดยที่น้ำของเมเจอร์เขาจะขายที่ขวดละ25
590 ก็น่ารักอยู่นะ น้ำแร่น้ำแร่ มีอะไรกิน
บาทนะครับ
ร่วง ไม่มีกาแฟ
เป็นน้ำแร่ตาช้าง
ไม่กินหรอกแค่นั้นละ ไม่กาแฟใส่เขาเอาออกไปแล้ว
อันนี้ดีเนาะ
แล้วก็ขึ้นมาที่อีกชั้นหนึ่งก็ มีเป็นโปสเตอร์ใหญ่นะครับเป็นฉากของเรื่องดาบพิฆาตอสูรที่เราจะดูกันวันนี้นะครับ เรื่องนี้เป็นอนิเมะที่ทำรายได้สูงสุดเปิดตัววันแรกของปี 2025 นะครับที่ 70 ล้านแล้วก็รายได้ทะลุ 100 ล้านภายใน 3 วันนะครับในประเทศไทยแล้วก็อีกสถิติหนึ่งก็คือ IMAX เป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้เปิดตัววันแรกสูงสุดตลอดกาลในระบบ IMAX นะครับ
ครับเราจะไปโรง GLS มีคนมานั่งข้างเราด้วย สัมผัสประสบการณ์ใหม่กับเครื่องฉายเลเซอร์คมชัดสูงสุดบนจอใหญ่ยักษ์ อ๋อ นี่ก็เพิ่งเคยมาดูเหมือนกันนะครับจอ GLS
เราก็เดินเข้ามาที่หน้าโรงนะครับ
นั่งนี่กันได้ไหม
จะมาเล่าคร่าวๆของอนิเมะนะครับเรื่องดาบพิฆาตอสูรเนี่ยมันจะมีมาแล้วทั้งหมด
อ๋อมี First Class ด้วยเหรอ
4 ซีซั่นนะครับ ซีซั่นที่ 1 จะเป็นการเดินทางของทันชิโร่ปี
นั่งรอ
2019 ซีซั่นที่ 2 ศึกรถไฟสู่นิรันดร์แล้วก็ย่านเริงรมย์ปี 2021 แล้วก็ถึง
เนี่ย
2022 ซีซั่นที่ 3 จะเป็นหมู่บ้านช่างตีดาบ ปี 2023 แล้วก็ภาคก่อนหน้านี้จะเป็นการสั่งสอนของเสาหลักคือปี 2024 และภาคล่าสุดที่เราจะดูในวันนี้นะครับ ก็คือปราสาทไร้ขอบเขตปี 2025 เป็นการเดินทางที่ยาวนานมากเลยนะครับ ตั้งแต่ปี 2019 ตอนนี้ผมดูจบแล้วนะครับ ความรู้สึกหลังดูนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนกลายเป็นนักรีวิวหนังสักแป๊บนะครับ ฉากแอคชั่นนี่ทำถือว่าสนุกเลยนะครับ สู้กันแบบมันๆเลยนะครับ มีทั้งหมด 3 คู่ที่คู่เด่นๆในเรื่องนะครับ คู่แรกนะครับจะเป็นชิโนบุนะครับกับ
อ้าวคาราโอเกะก็ยังไม่ปิด
โดมะ ข้างขึ้นที่ 2 คู่ที่ 2 จะเป็น เซนิสึสู้กับรุ่นพี่เขานะครับรุ่นพี่ก็คือข้างขึ้นที่
ปิดกี่โมง
6 แล้วก็คู่สุดท้ายเป็นกิยูทันชิโร่สู้กับอาคาสะข้างขึ้นที่ 3 ภาพรวมของหนังคือสนุกนะครับ
อันนี้ก็ยังไม่ปิด กินไหม
แต่ติดนิดเดียวก็คือตัด flashback เยอะไปหน่อย แล้วก็ flashback ค่อนข้างจะนาน
ถ่ายให้เชิบครับ
ซึ่งเป็นสไตล์ของเรื่องดาบพิฆาตอสูรอยู่แล้วที่เขาจะต้องตัดสลับไปที่
มาใหม่เหรอ เราลงไปข้างล่าง
อดีตเก่าๆนะครับ
ก่อน
แต่
กลับ
ผมว่าภาคนี้ค่อนข้างที่จะนานจนบางช่วงเกิดความแบบเอ๊ะเมื่อไหร่จะจบอยากดูฉากต่อสู้เยอะกว่านี้นะครับ
เขาไม่ชอบแบบนี้กัน ยังไม่ได้คุย
แต่โดยรวมก็
ถ้าหลงมันยังพอได้คุยแต่นี่มันไม่ได้คุยเต้นอย่างเดียว
ถ้าใครเป็นแฟนดาบพิฆาตอสูรก็ต้องมาดูนะครับ ตอนนี้เราดูหนังจบแล้วเราก็ ลงมาเดินที่ด้านล่าง ยังมีหลายร้านนะครับที่ยังไม่ได้ปิดตอนนี้ประมาณ
น่าจะเหมาะกับทุกวัย วัยเราไม่ใช่
5 ทุ่มแล้ว ก็มาเดินดูตรงตอนนี้ตลาดนัดเก็บกันแล้วนะครับ แต่ว่ายังเหลือโซนขายอาหารตรงที่เป็นลานเบียร์
เก็บแล้วเกลี้ยง
ยังพอมีร้านอาหารให้พอได้กินบ้างเป็นพวกลูกชิ้นพวกยำส้มตำพวกนี้นะครับ
เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะครับ ดูจบแล้ว
ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับแล้วครับ เดินขึ้นไปที่ลานจอดรถ
ตอนนี้กี่โมงวะ
แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้าใครชอบแบบไลฟ์สไตล์ประมาณนี้นะครับ
เลยกัน 5 ทุ่ม 20
เดี๋ยวผมจะทำมาให้ดูอีกนะครับ
5 ทุ่มกว่า
ยังไงฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องของ Non Stop Travel ไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ